สวัสดีครับกับผมนายแพทย์บุระ สินธุภากร เป็นศัลยแพทย์ออร์โธปิดิก หัวหน้าสาขาวิชาออร์โธปิดิก โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ สำหรับวิดีทัศน์ ที่จัดทำนี้จะเป็นวิดีทัศน์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัด เปลี่ยนเอ็นไขว้หน้า ในผู้ป่วยและ การดูแลรักษาปฏิบัติตัวภายหลังการผ่าตัดเปลี่ยนเอ็นไขว้หน้าและเอ็นไขว้หลังนะครับ โดย หลังจากที่ท่านได้รับชมวิดีทัศน์นี้แล้ว ท่านสามารถที่จะปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้อง การดูแลเบื้องต้น รวมถึงอาการที่ควรจะพบแพทย์ก่อนนัด ครับที่แสดงให้เห็นอยู่นี้ก็เป็นกายวิภาคของข้อเข่านะครับ เป็นข้อเข่าที่เอาไว้แสดงการ แสดงอวัยวะ โดยที่อันแรกที่ผมจะชี้ให้ดูก็คือลูกสะบ้านะครับ ตำแหน่งของลูกสะบ้าก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นลูกสะบ้า อันนี้เป็นเอ็นลูกสะบ้านะครับ ทีนี้อวัยวะในข้อเข่ามีอะไรบ้างครับ อันนี้ก็เป็นกระดูกนะครับ กระดูกข้อเข่าส่วนบนที่เห็นขาวๆนี้จริงๆมันจะต้องเป็นกระดูกอ่อนผิวข้อนะครับ เอาไว้เป็นตัวที่รับน้ำหนัก อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าหมอนรองเข่านะครับ สีฟ้าๆนี่จะเป็นตัวรับน้ำหนักกันกระแทกเหมือนเป็นยางรถยนต์อย่างเงี้ยครับ ส่วนเอ็นที่อยู่ภายในข้อเข่าก็จะมีอยู่สองเอ็นนะครับ อันแรกก็คือเป็นเอ็นไขว้หน้า ก็จะอยู่ตามด้านด้านทางด้านหน้านะครับ สีเหลืองๆนี่ที่เห็นนี้นะครับ เป็นเอ็นไขว้หน้า อยู่ด้านหน้า ส่วน เอ็นไขว้หลังก็คือเอ็นที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นเอ็นไขว้หลัง ส่วนเอ็นด้านข้างจะอยู่นอกข้อเข่านะครับ ก็จะมีเอ็นด้านข้างด้านใน เอ็นด้านข้างด้านนอกนะครับ สองอัน ครับ ส่วนที่เป็นกระดูกอยู่ด้านล่างนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ากระดูกหน้าแข้งนะครับ ก็จะเป็นองค์ประกอบของข้อเข่าทั้งหมด
เอ ซี Reconstruction ภาพแสดง Medial และ Lateral Collateral Ligament ช่วยในการป้องกันการเคลื่อนที่แนวซ้ายขวา ภาพแสดงเอ็นไขว้หน้า และเอ็นไขว้หลัง ช่วยในการป้องกันการเคลื่อนตัวไปด้านหน้าและด้านหลังและการบิด ตำแหน่งการผ่าตัดผ่านทางกล้องมีสองแผล แผลละหนึ่งเซนติเมตร ทางด้านในและด้านนอกข้างเอ็นลูกสะบ้า ศัลยแพทย์จะทำการตรวจสอบภายในข้อเข่า ว่านอกจากเอ็นไขว้หน้าที่ได้รับการบาดเจ็บแล้ว มีส่วนใดที่มีการบาดเจ็บบ้าง หลังจากนั้นจะทำการใช้เครื่องมือ Tendon Stripper ทำการเอาเอ็นขาพับมาสองเส้นจากสามเส้น มาใช้ในการทำเอ็นไขว้หน้าใหม่ ขั้นต่อไปจะใช้เครื่องมือ Retro Flip Cutter ทำการเตรียมอุโมงค์ที่กระดูกต้นขา ฟีเมอร์ โดยตำแหน่งที่จะทำอุโมงค์ คือตำแหน่งเดิมของเส้นเอ็นไขว้หน้า หลังจากนั้นจะใช้เครื่องมือ ACL Tibial Guide ทำการเตรียมอุโมงค์สำหรับกระดูกหน้าแข้ง เมื่ออุโมงค์สำหรับเส้นเอ็นไขว้หน้าเสร็จเรียบร้อย จึงนำเส้นเอ็นที่เตรียมไว้คล้องผ่านอุโมงค์ ยึดด้วยน็อตทั้งกระดูกต้นขาและกระดูกหน้าแข้ง โดยที่ตัวน็อตสามารถที่จะสลายไปในที่สุด
การดูแลผู้ป่วยหลังผ่าตัดเปลี่ยนเอ็นไขว้หน้านะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะแบ่งอยู่เป็นสามส่วนด้วยกันนะครับ อย่างที่หนึ่งเนี่ยก็คือการ เพิ่มพิสัยการเคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งจะเป็นการดูแลผู้ป่วยเนี่ยในระยะแรกนะครับ ในขณะที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ การเพิ่มพิสัยการเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือเพื่อป้องกันข้อเข่าติดนะครับ ที่จะทำให้ผลการรักษาเนี่ย ถ้ามีข้อเข่าติดเนี่ยผลการรักษาก็จะไม่ดีนะครับ ส่วนอย่างที่สองก็คือการ ออกกำลังกาย กระตุ้นให้ผู้ป่วยออกกำลังกาย เพื่อให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยกลับคืนมานะครับ โดยเฉพาะมัดกล้ามเนื้อที่สำคัญก็คือกล้ามเนื้อต้นขา ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ก็คือ quadriceps กับ hamstring จะต้องแข็งแรงนะครับ เพื่อจะได้กลับไปสู่การเล่นกีฬาเหมือนเดิมได้นะครับ ส่วนอย่างที่สามก็คือการให้ผู้ป่วยเนี่ย ได้หัดฝึก กายภาพตนเองนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ การทำงานของระบบประสาทที่รับความรู้สึกของในข้อนะครับ แน่นอนว่าหลังผ่าตัดเนี่ยการเปลี่ยนเอ็นไขว้หน้าเนี่ยจะเป็นการทำลายระบบประสาทไปบางส่วนนะครับ จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยรับความรู้สึกของบริเวณข้อเนี่ยผิดปกติไป แต่ว่าหลังจากการทำกายบริหารเนี่ย ไปเรื่อยๆนะครับ ผู้ป่วยจะเริ่มเรียนรู้การใช้งานของข้อได้ดีขึ้นนะครับ การดูแลผู้ป่วยหลังผ่าตัดเปลี่ยนเอ็นไขว้หน้า นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเนี่ยเราสามารถให้ผู้ป่วยนะครับทำการบริหารกล้ามเนื้อขานะครับ โดยให้กระดกข้อเท้าขึ้นลงนะครับ นะครับ แนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ย ทำอย่างน้อยนะครับวันละ สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ป่วยสามารถทำได้ดีก็คือทำได้มากที่สุดเท่าที่จะนึกได้นะครับ แล้วก็ในขณะที่กระดกข้อเท้าขึ้นลงนะครับพยายามบังคับให้เข่าเนี่ยเหยียดตรงนะครับ แล้วก็กดเข่าเนี่ยลงบนกระเตียงนะครับ การทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยได้รับการบริหารไปด้วยนะครับ เพื่อจะลดอาการกล้ามเนื้อฝ่อหลังผ่าตัดนะครับ ส่วน ถ้ามีอุปกรณ์ที่ช่วยประคบเย็นนะครับ ก็จะ พยายามประคบเย็นไปให้ผู้ป่วยตลอดเวลานะครับ เพื่อจะช่วยลดอาการปวดหลังผ่าตัด หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะครับ เข้า ช่วงเวลาหลังผ่าตัดวันที่หนึ่งนะครับ หลังจากที่ผู้ป่วยเนี่ยสามารถ กระดกข้อเท้าได้ดีนะครับ บริหารกล้ามเนื้อต้นขานะครับ เราก็จะให้ผู้ป่วยเนี่ย ทำ พยายามงอเหยียดเข่านะครับ เพื่อเพิ่มพิสัยการเคลื่อนไหวของข้อเข่านะครับ โดยให้ทำในขณะที่นอนอยู่บนเตียงนะครับ ช่วยช่วยกรุณาลองงอเข่านะครับ ทั้งนี้นะครับให้ผู้ป่วยเนี่ยงอเข่าเท่าเท่าที่จะทำได้นะครับ เท่าที่อาการปวดจะจะทนได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้งอถึง เก้าสิบ องศานะครับ ในช่วงวันแรกๆนะครับ ให้งอเหยียดเข่าบ่อยๆนะครับ เท่าที่จะทนความปวดได้นะครับ ทำบ่อยๆ ครับ เพื่อป้องกันข้อเข่าติดหลังการผ่าตัดนะครับ นอกเหนือไปจากนี้ถ้า เตียงเนี่ยถ้าสามารถปรับลุกนั่งได้นะครับ เราก็จะปรับ ให้ผู้ป่วยเนี่ยกระตุ้นให้ ลุกนั่งบนเตียงนะครับ นะครับ เพื่อจะให้เคยชินนะครับ กับการที่ในวันต่อไปจะเริ่มให้ลุกเดิน
วันนี้ก็จะมา สาธิตแล้วก็อธิบายนะครับวิธีการฝึกคนไข้ที่มีการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเข่านะครับวันนี้นะครับคุณหมอให้ลงมานะครับฝึกเกี่ยวกับ การฝึกบริหารข้อเข่านะครับเพื่อทำให้เข่าเนี่ยสามารถงอได้ในช่วงองศาที่เหมาะสมนะครับ ก็คือสามารถงอได้อย่างน้อย เก้าสิบ องศานะครับแล้วก็เหยียดเข่าได้สุดเนาะครับอันที่สองต่อมาคือ ให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนย้ายตัวเองได้นะครับแล้วก็สามารถเดิน ด้วยตัวเองได้อย่างปลอดภัยนะครับ ครับผมวิธีการใส่อุปกรณ์พยุงข้อเข่าที่ถูกต้องนะครับก็คือ เวลาใส่เข้าไปนะครับตอนแรกก็วางใต้ขานะครับแล้วก็ จุดหมุนของอุปกรณ์พยุงเนี่ยจะอยู่ตรงกลางระหว่างข้อเข่านะครับ ต้องตรง นะครับแล้วก็แกนด้านข้างของอุปกรณ์พยุงนะครับจะต้องขนานกับกระดูก ส่วนปลายขาและต้นขา ทั้งสองด้านนะครับ ทีนี้พอถ้าเกิดว่า วัดได้ตำแหน่งพอดีแล้วนะครับก็ให้ติดตัว Velcro Strap นี้นะครับจะติดด้านบนหรือด้านล่างก่อนก็ได้นะครับคนไข้ลองติดเองดูครับ แผ่นตัว Velcro Strap ตัวนี้นะครับจะต้องไม่ทับที่แผลนะครับ ตัว Velcro Strap นี้รัดให้กระชับนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับ ครับผม ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ กระชับพอดีไหมครับ โอเค ครับ เวลาใส่แล้วนะครับจุดหมุนก็จะ อยู่ตรงกลางพอดีกับข้อเข่านะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยคุณหมอให้จำกัดองศาการเคลื่อนไหวไว้ที่ เก้าสิบ องศานะครับ โอเค ทีนี้เวลาเคลื่อนย้ายตัวนะครับก่อนจะลงจากเตียงนะครับก็คือให้นำเท้าข้างนี้มา ช้อนช้อนขานี้นะครับแล้วก็ ขยับตัวขาลงข้างเตียงนะครับ สำหรับท่าบริหาร ขานะครับก็จะเริ่มต้นจากท่าแรกก็คือ กระดกข้อเท้าขึ้นลงนะครับอย่างนี้นะครับ อันนี้ให้ทำ จำนวนสิบครั้งนะครับสามรอบนะครับ ต่อไปแล้วนะ โอเคครับ ท่าที่สองนะครับ ก็ให้คนไข้นะครับฝึก งอและเหยียดเข่านะครับอลองงอเข่าเองครับ ขึ้นให้สุดนะครับ ได้มากที่สุดเลยแล้วก็ เหยียดออกมานะครับพยายามให้ส้นเท้าติดพื้นไว้นะครับ อย่ายกส้นเท้าขึ้นเนาะ อีกครั้งหนึ่งครับงอขึ้นมากที่สุดนะครับ และเหยียดออกมาครับ
สำหรับการผ่าตัดเปลี่ยนเอ็นไขว้หน้าเพียงอย่างเดียวเนี่ยผู้ป่วยสามารถเหยียบลงน้ำหนัก ในขาข้างที่ผ่าตัดได้ทันทีหลังผ่าตัดนะครับ แต่ถ้าสำหรับผู้ป่วยบางคนที่มีหมอนรองข้อเข่าเนี่ยฉีกขาดร่วมด้วยนะครับ แพทย์จะต้องทำการเย็บซ่อมไว้นะครับ อาจจะต้อง ห้ามลงน้ำหนัก ในช่วงหลังผ่าตัดใหม่ๆนะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์นะครับถึงจะให้เริ่มเหยียบลงน้ำหนักได้นะครับ แต่ในกรณีผู้ป่วยท่านนี้เนี่ยผ่าตัดเปลี่ยนเอ็นไขว้หน้าเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะให้ผู้ป่วยเริ่มเดินนะครับโดยให้เหยียบลงน้ำหนักได้เท่าที่ผู้ป่วยไม่ปวดนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าไม้เท้าช่วยพยุง เดินนะครับ ความสูงเนี่ยจะต้องเอ่อขึ้นอยู่กับ ความสูงของผู้ป่วยเป็นหลักนะครับ โดยที่เราจะ ดูว่าไม้เนี่ยตำแหน่งนี้ไม่ได้กดทับรักแร้มากนะครับ แล้วก็มือจับจะต้องอยู่ในระดับกระเป๋ากางเกงของผู้ป่วยนะครับ ลักษณะการถือเนี่ยต้องเน้นย้ำให้ผู้ป่วยไม่เอาตรงส่วนนี้ครับไปกดทับตรงใต้รักแร้เพราะไม่เช่นนั้นจะไปถูกเส้นประสาททำให้แขนชาได้นะครับ โดยแต่ว่าให้ผู้ป่วยเนี่ยหนีบไม้ไว้กับข้างข้างลำตัวนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเข็มขัดช่วยพยุงเดินนะครับอันนี้ช่วยช่วยในการจับผู้ป่วย นะครับ สำหรับผู้ช่วยเหลือนะครับเพื่อไม่ให้ผู้ป่วยล้มนะครับ การเดินเนี่ยก็คือให้ไม้เท้าเนี่ยเริ่มมาก่อนนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่า three point gait ก็คือว่าจะมีอยู่สาม step ในการเดินนะครับก็คือ step แรกเนี่ยจะเป็นไม้นำไปก่อนนะครับ แล้วก็ขาข้างที่ไม่ดีนะครับแล้วตามมาด้วยขาข้างที่ดีนะครับ ข้อแม้ของการ เดินด้วยไม้เท้าแบบนี้เนี่ยผู้ป่วยจะต้องมีกำลังแขนเนี่ยที่ดีพอสมควรนะครับ จะสังเกตว่าการการก้าวเดินนะครับผู้ป่วยจะไม่พยายามไม่ก้าวล้ำ ส่วนไม้ไปนะครับไม่เช่นนั้นจะจะหงายหลังได้นะครับ จะก้าวมาอยู่พอดีกับระดับเดียวกับไม้นะครับ โดยส่วนใหญ่ผมให้จะแนะนำให้ผู้ป่วยนะครับเดินด้วยใช้ไม้เท้าเนี่ยช่วยพยุงเนี่ย ประมาณ ไม่เกินสี่สัปดาห์นะครับก็คือว่าจนกว่าขา ข้างที่ผ่าตัดไปเนี่ยจะมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อดีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถให้ผู้ป่วยเนี่ยปล่อยไม้ปล่อยไม้เท้านะครับแล้วก็เดินได้เลยนะครับภายใต้การใส่เบรสนะครับ ใส่เบรสเนี่ยผมจะแนะนำให้ผู้ป่วยใส่ประมาณหกสัปดาห์นะครับค่อยเริ่มถอด เบรสออก การดูแลผู้ป่วยนะครับนอกเหนือจากการที่หลังจากที่ทำกายภาพขณะที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลในช่วงสามวันหลังผ่าตัดนะครับ หลังจากนี้เนี่ยผู้ป่วยเนี่ยก็จะต้องหัด นะครับทำกายภาพตนเองเพื่อเพิ่มพิสัยการเคลื่อนไหวของข้อเข่านะครับ ให้ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับจน ในที่สุดเนี่ยได้เท่ากับอีกข้างหนึ่งที่ไม่ได้ผ่าตัดนะครับแต่ทั้งนี้ การออกกำลังของผู้ป่วยเนี่ยจะต้อง ใส่ ช่วยเครื่องช่วยพยุงข้อเข่าไว้เสมอนะครับในขณะที่กล้ามเนื้อเนี่ยยังไม่กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดไม่ใส่อุปกรณ์นี้ไว้เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดการขาดซ้ำของเอ็นไขว้หน้าเส้นใหม่ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ แพทย์อนุญาตให้ถอดอุปกรณ์นี้แล้วนะครับ ผู้ป่วยเนี่ยค่อยหัดเริ่มการ กายบริหารเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยผู้ป่วย มักจะถามผมนะครับว่าเมื่อไหร่จะกลับไปเล่นกีฬาได้นะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยผมมักจะให้คำตอบผู้ป่วยว่าประมาณ หกถึงเก้า เดือนนะครับจนกว่าคุณจะกายภาพให้ต้นขาข้างที่ผ่าตัดไปนะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยกลับมาเท่ากับขาอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้ผ่านะครับ คุณถึงจะสามารถกลับไปเล่นกีฬาในเลเวลเดิมได้นะครับโดยเฉพาะพวก กีฬาฟุตบอลหรือกีฬาบาสเกตบอลนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพยาบาลจะมาแนะนำการปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดเอ็นไขว้หน้านะคะ อันดับแรกของเรื่องแผลนะคะ อยากแนะนำให้คนไข้สังเกตแผลทุกวัน โดยสังเกตลักษณะคือ อาการปวดบวมแดงร้อนของแผล แผลมีหนองหรือมีไข้ ถ้ามีอาการดังกล่าวควรรีบมาพบแพทย์โดยทันทีนะคะ ดูแลแผลระวังไม่ให้ถูกน้ำ ไม่แกะไม่เกาบริเวณบาดแผล หลังผ่าตัด สิบสี่ วันคุณหมอจะตัดไหมนะคะ หรือตามที่คุณหมอนัดค่ะ ค่ะสำหรับการจัดสภาพแวดล้อมนะคะ ควรจัดห้องพักให้สะดวกต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ หลีกเลี่ยงการวางสิ่งของกีดขวางทางเดิน ดูแลพื้นให้แห้ง เพื่อป้องกันการพลัดตกหกล้มค่ะ การใช้ส้วมแนะนำให้เป็นชักโครกนะคะ ถ้าไม่มีแนะนำให้ใช้เก้าอี้เจาะกลาง วางคร่อมส้วมซึมค่ะ ค่ะสำหรับการเดินนะคะ แนะนำให้ผู้ป่วยเดินโดยใช้ไม้ค้ำยัน หลีกเลี่ยงการลงน้ำหนักขาข้างที่ผ่าตัดโดยเด็ดขาด จนกว่าแพทย์จะอนุญาตค่ะ ในระยะเวลา สองถึงสาม เดือน งดยกของหนักหรือขับรถนะคะ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่ใช้หัวเข่ามากจนเกินไป ห้ามนั่งพับเพียบ ขัดสมาธิ หรือคุกเข่าโดยเด็ดขาดค่ะ การรับประทานอาหาร ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง ซึ่งได้แก่ ถั่วเขียว เต้าหู้ ปลาเล็กปลาน้อย หลีกเลี่ยงการดื่มชากาแฟ งดสูบบุหรี่ ควรรับประทานยาให้ตรงตามที่คุณหมอสั่งทุกครั้ง ห้ามซื้อยามารับประทานเอง และควรมาตรวจตามที่แพทย์นัดทุกครั้งค่ะ การบริหารข้อเข่าตั้งแต่วันแรกหลังผ่าตัด แนะนำให้ผู้ป่วยพยายามเหยียดงอข้อเข่าให้สุด หลังจากนั้นเพิ่มองศาการเหยียดงอข้อเข่าขึ้นเรื่อยๆ จนได้มากกว่า เก้าสิบ องศา สามารถเดินลงน้ำหนักได้ประมาณ หนึ่ง เดือน อนุญาตให้ปั่นจักรยานได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน สามารถวิ่งเหยาะๆได้เมื่อประมาณ สี่ เดือน และสามารถกลับไปเล่นกีฬาได้หลัง หก เดือนขึ้นไป ขอให้ผู้ป่วยปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์และพยาบาลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับภายหลังจากท่านได้รับชมวิดีทัศน์นี้แล้ว ท่านจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการดูแลปฏิบัติตัวภายหลังการผ่าตัดนะครับโดยที่สิ่งที่ต้องจำเป็นที่จะต้องมาพบแพทย์ก่อนการ ก่อนนัดก็คือเรื่องของ แผลที่มีอาการบวมแดงร้อนแผลมีเลือดซึม และมีอาการปวดมากผิดปกตินะครับหากท่านมีอาการเหล่านี้ท่านสามารถมาพบ แพทย์ที่ทำการผ่าตัดได้ก่อนนัดครับ หวังว่าวิดีทัศน์นี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านในการดูแลปฏิบัติตัวและจะทำให้ผลการผ่าตัด ได้ประโยชน์สูงสุดครับ